สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่ข่าวสารของเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งหลังจากที่ทางภาครัฐได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม ซึ่งตอนนี้นะคะจะเป็นกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนหรือว่าลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองนะคะ ซึ่งระยะเวลาการเปิดให้ลงทะเบียนของกลุ่มมีสมาร์ทโฟนก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายน และสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้ยังไม่ต้องลงทะเบียนแต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ทางภาครัฐเขาจะรอให้กลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วกลุ่มที่สองนั่นก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนถึงค่อยลงทะเบียนนั่นก็คือน่าจะประมาณวันที่ สิบหก กันยายนไปจนถึง สิบห้า ตุลาคมนั่นเอง แต่สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะต้องเดินทางไปลงทะเบียนด้วยตนเองนะคะ โดยสถานที่ก็คาดว่าน่าจะเป็นธกสออมสินหรือว่ากรุงไทยไปรษณีย์ไทยก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าเดี๋ยวทางภาครัฐเขามีการแจ้งความคืบหน้าออกมาทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับกลุ่มที่สองที่จะเปิดให้ลงทะเบียนหลังจากที่กลุ่มมีสมาร์ทโฟนเขาลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เรามาดูสำหรับกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนทั้งหลายที่ลงทะเบียนกันแล้วตอนนี้ออต้องแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ การลงทะเบียนลงผ่านแอปทางรัฐเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีแอปพลิเคชันปลอมออกมาเยอะแยะมากมาย อย่าหลงเชื่อนะคะ ให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นนะคะ ส่วนการที่เราลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย บางคนก็บอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าสถานะแบบไหนที่เราจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทชัวร์ๆนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาจากฐานเศรษฐกิจ ถึงวิธีการเช็คสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตว่าสถานะแบบไหนที่ได้แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทชัวร์ๆ โดยความคืบหน้าสำหรับการลงทะเบียนเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคะตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นมาเขามีการเปิดให้ลงทะเบียนมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยกลุ่มแรกที่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนก็คือกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟน ซึ่งตอนนี้มีประชาชนลงทะเบียนไปแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านคนนะคะ โดยหลังจากที่ทางรัฐบาลเขาเปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วเนี่ย หน้าจอแอปพลิเคชันทางรัฐสำหรับคนที่ลงทะเบียนสำเร็จตอนนี้นะคะก็จะอยู่ที่ขั้นตอนที่สาม แต่หลายๆคนก็บอกว่ายังอยู่ในขั้นตอนที่สองเลยอ่ะ แล้วก็ขึ้นว่าระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลส่วนบุคคลตามทะเบียนราษฎร์เพื่อท่านเข้าสู่ขั้นตอนตรวจสอบสิทธิ์ต่อไป ท่านสามารถปิดแอปแล้วกลับมาตรวจสอบภายหลังได้ แต่ทีนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนที่สองนานมากแล้ว ก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นขั้นตอนที่สามสักทีหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับแอปพลิเคชันทางรัฐจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า สถานะหรือว่า ห้า ขั้นตอนนะคะ สถานะที่หนึ่งเป็นวงกลมสีเขียวเลขหนึ่ง อันนี้จะอยู่ในช่วงแรกที่เรากดยืนยันรับสิทธิ์ ส่วนเลขสองที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือระบบเขาแจ้งว่าเขากำลังตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติไทย อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์จริงไหมมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านจริงหรือเปล่า ซึ่งหลายๆคนก็ค้างอยู่ที่ขั้นตอนนี้นะคะ แต่สำหรับขั้นตอนที่สาม อันนี้จะหมายความว่าระบบเขาก็กำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นในเรื่องของข้อมูลรายได้ ข้อมูลเงินฝากว่ามีเกินที่เรากำหนดหรือเปล่านะคะ โดยเขาจะใช้ข้อมูลที่เรายื่นภาษีกับกรมสรรพากรเมื่อปี สองห้าหกหก นะคะ ก็คือรายได้ของปี หกหก แต่ว่าเรายื่นกันเมื่อช่วงต้นปี หกเจ็ด นะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ยื่นนะคะ ตรงนี้ระบบเขาอนุโลมให้เลยว่าเราผ่านโดยอัตโนมัติ ส่วนในเรื่องของเงินฝากเขาก็จะเช็คกับธนาคารทุกธนาคารรวมกันห้ามมีเกิน ห้าแสน บาทนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะอยู่ในขั้นตอนที่สาม ถ้าหากว่าใครที่ตรวจสอบแล้วขึ้นถึงขั้นตอนที่สาม ตรงนี้เนี่ยถือว่าเราเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐ แล้วก็ยืนยันตัวตนสำเร็จมาแล้วนะคะ พอถึงขั้นตอนที่สาม หลังจากนี้ก็คือให้เรารออย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสถานะที่สี่และห้าเนี่ยผลของการลงทะเบียนจะเกิดขึ้นก็คือวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ใครที่ได้สถานะที่สี่หรือวงกลมที่สี่ก็หมายความว่าเราไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการอดได้รับเงินดิจิตอล แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในสถานะที่ห้านะคะ โชว์สถานะที่ห้าขึ้นมา ก็จะแปลว่าผ่าน แต่ถ้าหากว่าเราไม่ผ่านไม่ต้องกังวล เพราะว่าเขาจะมีช่องให้เรากดทบทวนสิทธิ์อีกนะคะ ซึ่งสำหรับกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนวันสุดท้ายได้ก็คือวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในช่องที่สองนานมากๆแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยแนะนำให้เรา search เข้าไปนะคะ จะเป็นใน Safari หรือว่า Google ก็ได้นะคะพิมพ์คำว่า Digital ไอ ดี แล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูลตรงนั้น แล้วเดี๋ยวระบบเขาก็จะนำเราไปสู่ขั้นตอนที่สามนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับใครก็ตามที่จะดูว่าเราอยู่ในสถานะแบบไหนที่ได้เงินชัวร์ๆ นั่นก็คือเราจะต้องลงทะเบียนและยืนยันตัวตนสำเร็จจนถึงขั้นที่สามนั่นเองนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นการยืนยันตัวตนสำเร็จเพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับเงิน ดิจิตอล Wallet หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะ แต่ที่เหลือนะคะเราต้องรอให้ทางรัฐบาลเขาเช็คสถานะข้อมูลของเราว่าผ่านคุณสมบัติครบถ้วนหรือเปล่านะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรหรือตอนนี้ยังติดขัดอยู่ขั้นตอนที่สองหรือขั้นตอนที่สาม คอมเมนต์แจ้งกันมาได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ